สวัสดีค่ะ จุไรรัตน์มากบุญนะคะ เป็นกรรมการบริหารบริษัท อี ซี Engineering Network จำกัดค่ะ จริงๆปณิธานในการสร้างโรงพยาบาลสนามเนี่ยก็มาจากคุณบีของ เอ็ม คิว ดี ซี นะคะ แล้วก็มาชักชวน partner นี่แหละให้ช่วยกันมาร่วมด้วยช่วยกันในการทำโรงพยาบาลสนาม ซึ่งใน อี ซี เองเนี่ยเราก็มีองค์ความรู้ในเรื่องสถานการณ์โควิดปัจจุบันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของการทำโรงพยาบาลสนามเนี่ยเราก็จะมองถึงเรื่อง Passive แล้วก็ Active Passive ก็คือเรื่องการจัดฟังก์ชันของโรงพยาบาลเพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ย safe ที่สุด และส่วนในเรื่อง Active เราก็คือจะต้องทำในส่วนของการป้องกันการติดเชื้อในส่วนของผู้ป่วยไปจนถึงบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแนวคิดของเราเนี่ยเราก็ concentration คือเราให้ความสำคัญกับทั้งสองรูปแบบ แต่ในเรื่องของผู้ป่วยเนี่ยเราเน้นแนวคิดในเรื่องของการป้องกัน การติดเชื้อกับบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็การควบคุมทิศทางการไหลของระบบปรับอากาศ เนื่องจากว่า ในโรงพยาบาลสนามแห่งนี้เนี่ยเรามีการปรับอากาศเพื่อให้ผู้ป่วยที่จะต้องมาทำการรักษาอย่างน้อยเนี่ยก็ สิบสี่ วันเนี่ยให้เกิดความรู้สึกสบายด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการควบคุมทิศทางการไหลของอากาศเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ จริงๆแรงบันดาลใจในการทำงานเนี่ยคือพี่เองเนี่ยทำโรงพยาบาลมาเยอะจำได้เลยว่าวันนั้นประมาณวันที่ห้ากรกฎาคมก็เดือนที่แล้วมาแล้วก็ทางอิงคุณจินก็มาบอกว่าแบบโรงพยาบาลสนามใครจะช่วยทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่จินก็บอกว่าจูเป็น พี เอ็ม ไหมเราก็บอกเอ้ยได้ได้ได้เราช่วยได้ก็จึงเกิดมาเป็นความร่วมมือร่วมใจไม่ใช่พี่คนเดียวนะก็คือมีทุกคนนั่นแหละที่ที่ช่วยกันแล้วก็พอวันที่หกก็เริ่มประชุมตั้งแต่เริ่มสร้างเต็นท์เลยว่าแบบพี่อนบก็ช่วยประชุมหลายคนก็ช่วยเข้ามาประชุมเพื่อที่จะช่วยออกแนวความคิดตั้งแต่ว่าเต็นท์เนี่ยจะต้องสูงเท่าไหร่เพื่อให้มีโซน cooling แล้วก็โซนที่เป็น hot zone ในส่วนของความสบายแล้วก็ความร้อนที่จะให้เชื้อตายไปในส่วนของ hot air นะคะแรงบันดาลใจอีกส่วนหนึ่งก็คืออยากช่วยเหลือคนอยู่แล้วเนื่องจากว่าตอนนี้คือสถานการณ์มันก็ไม่ไม่ได้ดีใช่ปะถ้าเกิดว่าเราร่วมแรงร่วมใจกันอย่างน้อยเนี่ยเป็นส่วนเล็กๆโรงพยาบาลสนามแบบ สี่ร้อย ห้าสิบ เตียงเนี่ยเราก็สามารถที่จะช่วยคนได้ก็หมุนเวียนกันหลายรอบอยู่ ทุกชีวิตก็สำคัญนะช่วงแรกที่เราทำเนี่ยเราตั้งใจจะทำโรงพยาบาลสนามสีเขียว แล้วก็พอสถานการณ์อัปเดตขึ้นเรื่อยๆ ก็วิสัยทัศน์ของผู้บริหารเราก็ดี ติดตามสถานการณ์ตลอด แล้วก็แบบว่า เอ้ย ตอนนี้ผู้ป่วยของแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยสีแดงเริ่มเต็มแล้ว สีเหลืองเริ่มเต็มแล้ว เราก็เลยต้อง adapt โรงพยาบาลสนามสีเขียวเราอะให้กลายเป็นเหลืองอ่อน พอกลายเป็นเหลืองอ่อนก็หมายความว่าเราต้องรองรับผู้ป่วยที่เป็นเจ็ดกลุ่มโรคผู้ป่วยที่ต้องเริ่มใช้ออกซิเจนในการหายใจ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเติมตัวแก๊สออกซิเจนเข้าไป เพราะว่ามันเป็นส่วนสำคัญในการที่จะ ช่วยผู้ป่วยนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้ออกซิเจนในการหายใจที่ปอดใช่ไหม อันนี้ก็เป็นจุดที่เราพัฒนากันมาเรื่อยๆเรื่องแนวคิดในการออกแบบก็ใส่เข้าไป แต่ว่าสิ่งสำคัญก็ในเรื่องของระบบปรับอากาศ ที่เรามีแนวคิดในเรื่องของ Spot Cooling ให้เย็นเป็นจุดๆ มีการคุยกันตั้งแต่แรกๆแล้วว่าเราใช้ระบบแอร์ที่เป็น แอร์น้ำเย็น ก็จะเป็น Air Cool Chiller จริงๆอยากได้ Water Cool Chiller ด้วยแหละ แต่ว่ามันก็เรื่องการส่งของเรื่องอะไรว่าไป ต้องทำงานแข่งกับเวลา เพราะว่าเรื่องการสั่งตัว chiller เนี่ยมันต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สั่ง Air Cool Chiller มาก่อนเอ่อก็คำนวณ load อะไรเรียบร้อย แล้วก็ในการเติมอากาศของเราเนี่ยเราใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Fresh Air คือเติมอากาศจากภายนอกมีการกรอง แล้วก็พ่นความเย็นให้กับผู้ป่วยในแต่ละเตียงเป็น Spot Cooling นอกจากนั้นเราก็ควบคุมทิศทางการไหลโดยการปรับทิศทางลมให้ความเย็นเนี่ยลงที่เท้าของผู้ป่วย แล้วก็ดูดที่หัวเตียง ของผู้ป่วยในแต่ละเตียง เพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่เวลาไอจามใช่ป่ะมันก็จะกองกองอยู่แถวนั้นเราก็ดูดออกที่บริเวณด้านล่างหัวเตียงของผู้ป่วย แล้วก็ก่อนออกเนี่ยเราก็มีการทรีตอากาศ มีการใช้ HEPA filter มีการฆ่าเชื้อด้วย ยู วี ก่อนออกที่เต็นท์ เพราะฉะนั้นในหกเต็นท์ของผู้ป่วยเนี่ยก็มั่นใจได้ว่าเป็นอากาศที่มีการทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย ก็ไม่เป็นมลภาวะกับด้านนอกแน่นอน อันนี้ก็เป็นเรื่องของคอนเซปต์ ในระบบแอร์นะคะ เท่าที่พี่ดูโรงพยาบาลสนามของแต่ละที่นะ ที่เนี่ยเป็นที่เดียวที่ทำแบบนี้ที่มีการจ่ายแอร์เป็น spot cooling แล้วก็มีการดูดออกเป็น spot ventilation ออกไป น่าจะเป็นที่เดียวที่คำนึงถึงผู้ป่วย แล้วก็คำนึงถึงบุคลากรทางการแพทย์ อย่างแท้จริงมีการควบคุมการแพร่เชื้อโรค เพราะเรา save บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าของเราเป็นเรื่องแรก หนึ่งเดือนจริงๆระยะเวลาทำโครงการเนี่ยไม่ถึงเดือนหรอกพี่ได้แบบมาพี่คุยแบบใช่ป่ะวันที่หกกรกฎาคมแล้วก็ประมาณวันที่เจ็ดก็ได้แบบมาชุดแรกแล้วเราก็เร่งทำแบบเพื่อจะส่งยื่นขออนุญาตประมาณอาทิตย์หนึ่งอะประมาณห้าวันจัดการขออนุญาตไปคุยกับทางกระทรวงสาธารณสุขขออนุญาตเชื่อมกรมเจ้าท่าว่าระบบเดรนเนจน้ำเราจะออกยังไงอบต.บางแก้วเพื่อที่จะไฟเข้ายังไงประปาเข้ายังไงเดรนเนจออกยังไงอะไรประมาณนี้ก็ใช้เวลาทำแบบประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วก็พัฒนาแบบมาเรื่อยๆสอง สองอาทิตย์ในการของการพัฒนาแบบไปเนี่ยหน้างานก็เริ่มที่จะเทพื้นละเเพราะจริงๆแล้ว นับจากวันนั้นที่คุยแบบเนี่ยจริงๆยี่สิบวันเองนะเออก็ก็ไวมากวันที่ไปเปิดนี่ก็คือเต็นท์ขึ้นแล้วอ่ะก็คือเทพื้นปรับพื้นแล้วก็เต็นท์ขึ้นละ แล้วงานระบบก็ถัดมาอีกสองอาทิตย์ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะงานระบบอะก็เข้าค่ะ จริงๆปัญหาอย่างแรกของโครงการนี้เนื่องจากว่าเราจะต้องทำโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ให้เปิดให้ได้เร็วที่สุดเพราะฉะนั้นปัญหาของเราก็คือการทำงานแข่งกับเวลา แล้วอุปกรณ์ที่เราใช้ในเรื่องของ การออกแบบระบบปรับอากาศเนี่ยมันจะมีเวลาที่ต้องใช้ในการสั่งซื้อของเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมี timing ที่ต้องคอยติดตามเรื่องพวกนี้แล้วก็หลายๆเจ้าในตลาดเราก็จะต้องแบบติดต่อประสานงานให้ได้มาซึ่งอุปกรณ์ที่ไวที่สุด นะอันนี้คือคือปัญหาหลักว่าต้องหาอุปกรณ์ที่มีอยู่ในท้องตลาดนะปัจจุบันนี้จะเรียกว่าปัญหาก็คงไม่ใช่มันคือการอัปเดตสถานการณ์ตลอดเวลาแล้วเราก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบของโรงพยาบาลสนามเราเนี่ยให้มันตรงกับความเป็นจริงที่สุดตามสถานการณ์ปัจจุบันอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วในเรื่องของการเพิ่มเตียงเป็นสีเหลืองอ่อนอย่างเงี้ยเพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันคือโรงพยาบาลส่วนใหญ่เนี่ยสีเหลืองกับสีแดงเนี่ยเต็มละ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนมาตรการของรัฐเริ่มที่จะ move ผู้ป่วยเป็น home isolation ได้แล้วแสดงว่าสีเขียวเนี่ยมันยังเหลืออยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง include สีเหลืองเข้ามาเพื่อให้สามารถที่จะรองรับได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือการปรับเปลี่ยน ไปตามสถานการณ์ปัจจุบันให้มากที่สุด ระบบไม่ว่าจะเป็นปรับอากาศหรืออะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยเราจะอยู่นอกพื้นที่โซนของผู้ป่วยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่จะเข้าไปซ่อมแซมถ้าในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยอยู่ด้านนอกเพราะฉะนั้นก็ยังสามารถซ่อมแซมได้อยู่ นะคะเรื่องการ service maintenance มันก็จะอยู่ภายนอกไม่ได้ไปเข้าไป ยุ่งเกี่ยวกับภายในเต็นท์เองในเรื่องของการ service operation เขาก็ใช้หุ่นยนต์หุ่นยนต์อยู่แล้วก็ก็โอเคไม่ว่าจะเป็นพัดลมหรือว่าตัว เอ เอช ยู จะอยู่นอกเต็นท์หมด ช่างก็สามารถ เข้าถึงได้ง่าย ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับโรงพยาบาลสนาม แสงแห่งใจ สี่ร้อยห้าสิบ เตียง